สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมพิกัดตอนนี้อยู่อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนะครับผมมาซื้อรถบัสทหารคันนี้นะครับผม เอกสารคู่มือ ไม่น่าจะมีครับเอกสารคู่มือไม่มีนะครับเป็นเอกสารซื้อขายนะครับผม เป็นรถประมูลมาครับเนี่ย รถคันนี้เป็นรถบัสพัดลมความยาวก็เก้าเมตรครับผมเก้าเมตรประมาณเก้าเมตรนะครับเนี่ย จอดอยู่ข้างทางเลยครับผม เมื่อกี้ช่างลองเอาแบตเตอรี่มาสตาร์ทดูแล้วนะครับบอกว่า หลังจากที่ซ่อมไดมานะครับผม ยังไม่ได้ลองสตาร์ทเลยช่างมายัด ไดสตาร์ทใส่ นะครับ แล้วก็ไม่ได้ลองสตาร์ทเลยทีนี้พอจะลองสตาร์ทไดไม่ทำงานนะครับ ไดสตาร์ทไม่ทำงาน ทำยังไงถึงจะได้ยินเสียงแล้วครับทีนี้ เป็นเครื่องฮิโน่หกสูบ อี เอช เจ็ดร้อย หนึ่งร้อยหกสิบแปดแรงม้านะครับ เป็นรถบัสทหารครับ เห็นเจ้าของรถบอกว่าเครื่องทำมาใหม่นะครับก็น่าจะใช่นะครับเห็นไหมน้ำมันเครื่องยังใหม่ๆอยู่เลย ครับ เครื่องฟึ่งฟิตมาใหม่นะครับ แล้วก็ พักหลังเห็นว่าไดสตาร์ทเสียก็เลยให้ช่างไดนาโมซ่อมไดสตาร์ทแล้วทีนี้ช่างไดนาโม หลังจากซ่อมเสร็จแล้วก็เลยไดสตาร์ทมายัดใส่แล้วทีนี้เจ้าของก็เลยยังไม่ได้ลองสตาร์ทเลย ช่างไดนาโมก็ยังไม่ได้ลองสตาร์ททีนี้จะขายให้ผมก็เลย เอาแบตเตอรี่มาลองสตาร์ทไดไม่ทำงานเลยทีนี้ ทำไงถึงจะได้ยินเสียงครับนะ น่าจะจอดนานแล้วครับรถคันนี้ น่าจะจอดนานแล้ว ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
อ๋อพี่มาแล้วเนาะ
อ้าวผมอยู่รถแล้วครับตอนนี้
อ๋อโอเคครับเห็นแล้วครับพี่
ครับครับ ครับ เป็นเป็นพื้นเหล็กตีนไก่นะครับเป็นพื้นเหล็กตีนไก่นะ เป็นเบาะ เบาะยาวครับผมน่าจะจอดนานแล้วครับนะไม่ ไม่ น่าจะจอดหลายปีแล้วครับผม จอดอยู่ข้างทางเลยนะครับ รถน้ำคันนี้น่าจะถอดแบตเตอรี่จากคันนี้มาจะสตาร์ทคันนี้นะครับถึงจะจอดเทียบแบบนี้ เป็นพื้นเหล็กตีนไก่ครับเป็นรถทหาร มีประตูขึ้นลงหน้าหลังสองทางนะครับ โอ้กระจกอันนี้ก็ไม่เหลือแล้ว ผมขออัดคลิปหน่อยนะครับ
ได้ได้ครับพี่เอา
สวัสดีครับ <laughs> พอดีอัดคลิปลงเพจลง YouTube ด้วย
เออ
ครับ
พี่เอาตามสบายเลย
ครับขออนุญาตด้วย ก็จอดนานยังครับเนี่ย
โอ้นานแล้วนะตั้งแต่ได้มาก็ทำสีนิดนึงแล้วก็ออกมา เช็คเบรกเช็คอะไร
แต่ว่าเครื่องทำมาใหม่ใช่ไหม
อะไรครับ
รถเครื่องทำใหม่ใช่ไหมครับ
ผมทำใหม่
อ๋อทำที่อู่นี้ใช่ไหม
อู่นี้ครับ
แต่ว่าไดสตาร์ทเห็นช่างเขาบอกว่าไม่ทำงานนะ
เอาเหรอ
เออทำไงถึงจะได้ยินเสียง เออ
ทำไงทีนี้
เออ
จอดนานด้วยนะ
จอดถึงสามปีไหมครับ
ไม่ถึงไม่ถึงครับ
อืมก็แบบ
ประมาณปี
ปีกว่าเนาะแค่ว่ามันฝุ่นเยอะอะไรเนาะ
อ่ะ ครับผม
อากาศ โอ้ร้อนเนาะ
ร้อนครับ
ฝนตกไหมครับเมื่อวันเมื่อวานเมื่อคืน
ตกแรงด้วย
แรงด้วยใช่ไหม
ใช่
อยู่ที่กาฬสินธุ์ก็แรงเหมือนกันนะแต่ว่าตกสวยด้วยไม่มีลมไม่มีอะไร ก็น่าจะเป็นเกียร์ เอ เอช เจ็ดร้อยห้าเกียร์เดินหน้าครับ ระบบพวงมาลัยธรรมดาเนาะ ระบบเบรกน่าจะลมดูดธรรมดา
ธรรมดาธรรมดา ธรรมดาครับ
เป็นเอกสารซื้อขายไปประมูลมาใช่ไหม
ไปประมูลมีครับ
อ่า
มีให้
มีให้ใช่ไหม
โอ้
ซื้อมานานยังครับ
โอ้ยหลายปีแล้วผมเอามาชุดหนึ่ง ของค่ายที่สกลนี่แหละ
ครับ
เยอะ
ครับผม
หลายคันอยู่เหมือนกัน
ดูภายในแล้วก็ ต้องลงไปดูข้างล่างครับ ทำเครื่องมาใหม่ยังไม่ได้วิ่งเลยใช่ไหมวิ่ง
ยังเลยครับ
วิ่งก็ไม่เยอะเนาะ
เดี๋ยวได้มัน
ฝั่งทางนี้เข้าไปได้ไหมเนี่ย อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
แต่ยางยังใช้ได้อยู่นะยาง
อืมเนาะ ต้องไป คือมาซ่อมที่อู่นี้ก็จอดตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ต่อตรงนี้เลย
เปลี่ยนคันใหม่วิ่งใช่ไหม
ผมไม่ได้ใช้อะไรเพราะว่าประมูลมันติดมากับชุดประมูลไง
อ๋อครับผม แม่ต้นกระถินมา อู้ต้นพระเกษตรก็เกิดทับนะ มาดูกันครับว่าเป็นเฟืองท้ายของรุ่นไหนนะครับ เป็นเฟืองท้ายของฮีโน่ เค ที นะครับ เค ที เป็นน็อตขันล้อแปดตัวครับน็อตขันเพลาข้างสิบตัวครับ สภาพยางหลังด้านซ้ายนะครับสวยครับผมสองเส้น เป็นยางยี่ห้อไฟโตนยางเก้าร้อยขอบยี่สิบครับ ยางน่าจะเปลี่ยนมาพร้อมๆกันเลยเนาะ ชุดเดียวกันเลยใช่ไหม ล้อหน้าด้านซ้ายยางก็สวยครับ น่าจะเป็นยี่ห้อฮีโน่นะครับคันนี้น่าจะเป็นฮีโน่ ฮีโน่ทั้งคัน คัน ซี บี เอ็กซ์ หรือเปล่า น่าจะใช่เดี๋ยวดู ใช่ครับแต่ว่าเป็นคัสซีของฮีโน่แน่นอนครับผมแต่ว่าเป็น บี เอ็กซ์ หรือว่า เค แอล เค อาร์ ต้องดูทีหนึ่งครับ แต่ว่าแนวโน้มไปทาง บี เอ็กซ์ นะครับ เรียกคัสซีน่าจะอยู่ตรงนี้ แน่นอน แต่ว่าพัดลมไม่มีนะครับ ถอดออกไปหมดแล้วนะครับ สภาพ ล้อหน้าด้านสวยๆนะครับ สวยมากด้วยเป็นยางยี่ห้อได้ด้วยยี่ห้อไฟโตนด้วยใช้เป็นยางเก้าร้อยขอบยี่สิบครับผม เป็นคานหน้าของ K เค อาร์ เค อาร์ ครับตัวนี้ ใส่กับหน้ายาวไม่ได้แปลงรูสแลกเลยนะครับคานหน้าตัวนี้เป็นเบรกน้ำมันครับผม เมื่อเช้าลูกค้าก็มาหาคานหน้าตัวนี้แหละครับไม่มีให้ลูกค้า สภาพคู่หลังนั่งขวาครับโอ้ สวยครับผมเป็นยางไฟโตนด้วยครับ ยางเก้าร้อยขอบยี่สิบนะครับ สรุปยางสวยทั้งหกเส้นนะครับคันนี้ นี่ครับผม ประมูลมาหลายปีแล้วนะครับวิ่งรับส่งนักเรียนทีนี้ก็เลยจะขายออกนะครับ แต่ว่าทำยังไงได้ไม่มี สตาร์ทไม่ได้ ยางอะไหล่ไม่มีนะครับผม โอ้ยางสวยครับคัสซีสวยด้วย ตรงนี้น่าจะ ช่องวางแบตเตอรี่นะครับ เหล็กอะไรก็ หมดแล้ว เหล็กทั้งคัน โอ้ร้อนครับ อืมเดี๋ยวจะไปคุยราคากับเจ้าของรถก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาสรุปท้ายคลิปนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ฟังเสียงเครื่องยนต์เลย ก็สรุปนะครับ ราคาตกลงกันได้นะครับผม ก็วางเงินมัดจำไว้เป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ทีมงานมาลากเอานะครับผม ทีมงานน่าจะถอดหน้ากากตรงนี้ได้นะ ถอดน่าจะถอดได้ครับผมเนี่ยขัดน็อตตรงนี้ถอดหน้ากากแล้วก็ต้องผูกเหล็กตรงนี้ ไม่แน่ครับอาจจะได้ถอดกันชนด้วยนะครับ เพราะว่าต้องผูกช่วงคัดซีนะครับผม นี่ครับ เป็นรถบัสยี่ห้อฮีโน่นะครับเอกสารประมูลนะครับผม สภาพยางสวยเครื่อง อี เอช เจ็ดร้อย หนึ่งร้อยหกสิบห้าแรงม้านะครับผมเป็นรถบัสทหารครับ เจอกันที่ร้านมาวินเชียงกงอำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้มารับตัวกลับนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมมาวินเชียงกงรับซื้อขายทั่วไทยขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ